บริษัทสีไดโน่จำกัดก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยคุณชิด อัศวธีรธรรม ซึ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทในสาขาวิชาเคมีจากสหรัฐอเมริกา และได้ร่วมงานกับบริษัทสีชั้นนำในสหรัฐอเมริกา กิจการของบริษัทได้ก้าวหน้ามาโดยลำดับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สินค้าของบริษัทได้รับการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมไทย และต่อมาก็ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน หนึ่งเก้าเก้าสี่ และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพัน ระบบการบริหารคุณภาพ และได้รับการรับรองว่าการผลิตไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม บริษัทได้รับอนุญาตจากบริษัทสีรัชโอเรียม ซึ่งเป็นสีคุณภาพสูงของสหรัฐอเมริกาให้ผลิตและส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศ
บริษัทสีไดโน่เน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ทั้งในด้านการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพสูง กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล ทุกผลิตภัณฑ์ของเราจะต้องมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญสูงสุดที่จะดูแลลูกค้าและผู้ใช้งานทุกรายเป็นอย่างดี ทั้งก่อนและหลังการขาย ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และการใช้งานที่ถูกต้องครบถ้วน รวมทั้งให้การบริการและการจัดการที่รวดเร็วทำให้ลูกค้าชื่นชมเรามาก เมื่อเจ้าของอาคารหรือช่างสีได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์สีไดโน่สักครั้งหนึ่งแล้ว เกิดความพึงพอใจต่อมาจึงกลายเป็นลูกค้าประจำ ถ้าลูกค้าประสบปัญหาเราจะช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหาจนกว่าจะสำเร็จ เราถือว่าความสำเร็จของลูกค้าคือความรับผิดชอบของเรา
เนื่องจากผู้บริหารของบริษัทสีไดโน่ตั้งแต่รุ่นก่อตั้งจนถึงปัจจุบันเป็นผู้มีความรู้ในวิชาเคมีและเรื่องสีเป็นอย่างดี จึงเอาใจใส่พัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ทุกขั้นตอนการผลิตบริษัทมีแผนกวิจัยและพัฒนาที่ทุ่มเททำงาน เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมีคุณภาพสูงเกินกว่าที่ผู้บริโภคคาดหมาย ในด้านการให้บริการแก่ผู้บริโภค บริษัทมีทีมบริการด้านเทคนิคที่ผ่านการฝึกอบรมในระดับสากลจากสถาบัน เอ็น เอ ซี อี ทำให้ทีมงานของบริษัทสีไดโน่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจนได้รับความเชื่อมั่นจากลูกค้า บริษัทได้ให้คำแนะนำในด้านเทคนิคใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้ามาโดยตลอด
บริษัทไดโน่เขาค่อนข้างจะบริการดี มีช่างเทคนิคมาคอยแนะนำสินค้า เวลาเราบอกว่าลูกค้าเราต้องการ หลังนี้ต้องการทาสีไดโน่เขาก็จะส่งช่างเทคนิคเข้าไปบริการได้ไปวัดความชื้นของผิวปูนว่าความชื้นมากน้อยขนาดไหนสีจะทาได้หรือยังคุณฉาบปูนเป็นนานเท่าไหร่ไม่ว่าเจ้าของโครงการหรือว่าเจ้าของบ้านพอเขาใช้แล้วโครงการอื่นเขาก็จะใช้สีไดโน่ต่อไป
ที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่าการพัฒนาในรูปแบบของคุณสมบัติของตัวสีในเรื่องมาตรฐานเนี่ยสีไดโน่ก็เป็นสีที่ มีความพัฒนาผู้รับผิดชอบในการขายเนี่ยก็จะถามเราอยู่ตลอดเวลาว่าโอเคเป็นยังไงบ้าง นะฮะสีในช่วงนี้ของเราเนี่ย ทำไปแล้วทาไปแล้วมีปัญหาอะไรตรงไหนให้บอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราถึงเลือกใช้ตรงนี้มา นานพอสมควรนะครับ
ผลงานของบริษัทสีไดโน่จำกัดที่มีอยู่ทั่วประเทศและต่างประเทศ ทั้งที่เป็นลูกค้ารายย่อย ลูกค้ารายใหญ่ และกิจการอุตสาหกรรมที่ก้าวหน้าตลอดมาเป็นเวลาเกือบ สามสิบ ปี เป็นเครื่องยืนยันถึงความภาคเพียรอุตสาหะของบริษัทในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและให้บริการที่ดีแก่ลูกค้า